สวัสดีค่ะพบกับมาดามคันทรี่นะคะช่วงนี้ยังหนีไม่พ้นเรื่องของบอนกันอยู่นะคะก็จะเป็นบอนถูกบอนแพงนะคะวันนี้ก็จะมาบอนของต่างประเทศกันบ้างนะคะซึ่งบอนกลุ่มนี้ชื่อว่าโคโลคาเซียนะคะซึ่งจากการค้นคว้าแล้วมีมากกว่า30ชนิดนะคะแต่ที่นิยมกันนะคะว่าเลี้ยงอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ทำราคากันและนิยมเลี้ยงกันว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ วันนี้นำเสนอที่12ชนิดก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ส่วนที่เห็นกันอยู่นี่นะคะที่เป็นตัวอย่างที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นของมาดามเพิ่งไป F มาก็เป็นหนึ่งในโคโลคาเซียที่จะยกตัวอย่างต่อไปนี่แหละค่ะ
Coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with
มาดูคาโลคาเซียลำดับที่1กันเลยนะคะนั่นคือ Black Coral ค่ะเจ้า Black Coral นะคะถ้าเป็นเมล็ดนี่ก็ราคาหลักร้อยกันเลยนะคะราคา 500-600 กันเลยนะคะแต่ถ้าเป็นต้นนี่เรียกว่าราคาหลักพันอัพกันเลยค่ะไปจนถึงหลายๆพันกันเลยนะคะ ลำดับที่2นะคะนั่นคือโคโลคาเซียแบล็กบิวตี้นะคะ เจ้า Black Beauty นี่ก็จะเป็นบอนที่ชอบแดดนะคะแล้วก็ชอบน้ำมากนะคะ สีนี่จะดำเข้มชัดมากเลยถ้าโดนแดดเยอะๆนะคะ ราคาจะเริ่มตั้งแต่หลักร้อยต้นๆนะขึ้นไปค่ะ ลำดับที่3นะคะคือโคโลคาเซียโมจิโต้ค่ะ บอนโมจิโต้นี่นะคะแค่เมล็ดพันธุ์เนี่ยนะคะก็ราคาหลักพันขึ้นไปแล้วล่ะค่ะ ถ้าเป็นลำต้นนะคะสูงไม่เท่าไหร่นะคะราคาหลักหมื่นกันเลยล่ะค่ะ ราคาเธอแรงมากเลยนะคะ ลำดับที่4นะคะคือโคโลคาเซียเลมอนไลม์ค่ะ ส่วนเจ้านี้ก็ราคาแรงไม่เบากันเลยล่ะค่ะขนาดต้นเล็กๆที่มาดาม F มานั่นนะคะก็หลักร้อยค่ะหลัก 400-500 600 700 800กันเลยนะคะ ถ้าเป็นต้นความสูงประมาณ1ฟุตขึ้นนี่ก็เรียกว่าเป็นหลักพันกันเลยล่ะค่ะ ต่อไปลำดับที่5นะคะคือโคโลคาเซียไวท์ลาวานะคะ ค่ะเจ้าไวท์ลาวาเนี่ยนะคะก็จะเป็นบอนนอกที่นะคะสามารถปลูกกลางแจ้งได้นะคะเมื่อโตเต็มที่เนี่ยเส้นกระดูกกลางใบของเขาเนี่ยนะคะด้านในเนี่ยจะมีสีขาวค่ะแผ่กระจายตรงกลางจะมีสีม่วงเหมือนกับลาวากำลังไหลนั่นเองนะคะ เจ้าไวท์ลาวานี้ก็ค่อนข้างจะราคาสูงนะคะถ้าเป็นเมล็ดนะคะก็จะอยู่ที่เมล็ดละ300กว่าบาทนะคะถ้าเป็นต้นโตๆหน่อยนะคะก็ราคาหลักพันนะคะหลักหลายๆพันเหยียบหมื่นไปจนถึงต้นละหมื่นกว่าบาทกันเลยล่ะค่ะ ลำดับที่ 6 ค่ะคือโคโลคาเซียแบล็คริปเปอร์นะคะส่วนเจ้าบอนแบล็คริปเปอร์นี่นะคะก็จะเป็น บอนดำนะคะใบหนาใหญ่นะคะใบแหลมยาวคล้ายๆกับ ตัวแบล็คโครอนนะคะแต่ตัวโครอนจะหน้ากว้างกว่าค่ะราคาของเจ้าแบล็คริปเปอร์นี่นะคะก็จะอยู่ที่หลักพันขึ้นละค่ะ ตั้งแต่หลักพันต้นๆขึ้นไปนะคะแค่ต้นเล็กๆนิดเดียวเองนี่นะคะ ลำดับที่ 7 นะคะนั่นคือโคโลคาเซียแนนซี่ค่ะ เจ้าโคโลคาเซียแนนซี่นี่นะคะก็จะเป็นบอนใบเขียวลายขาวนะคะยิ่งโตลายขาวก็จะยิ่งมากขึ้นค่ะเลี้ยงง่ายโตไวนะคะขยายพันธุ์เร็วนะคะวิธีดูแลก็ชอบแดดแบบรำไรนะคะไปจนถึงแดดจัดนะคะแต่ถ้าแดดรำไรเนี่ยลายก็จะออกไวกว่านะคะแต่จะโตช้ากว่าค่ะพูดถึงราคานะคะถ้าเป็นข้อไหลเนี่ยนะคะราคาอยู่ที่300กว่าบาทค่ะแล้วก็ถ้าเป็นต้นเล็กๆนะคะก็ราคาหลักพันขึ้นเลยล่ะค่ะไปจนถึงหลายๆพันนะคะขึ้นอยู่กับความสูงค่ะ ลำดับที่ 8 นะคะคือโคโลคาเซียอโลฮาค่ะ ค่ะโคโลคาเซียอโลฮานะคะก็เป็นไม้ตระกูลบอนลายใบ สวยค่ะใบสีดำเงานะคะขอบใบและเส้นใบสีเขียวสะท้อนแสงได้ดีค่ะดูแลง่ายโตไวค่ะ มาดูราคานี้ก็ตั้งแต่หลักเกือบ500ขึ้นนะคะ400-500ขึ้นนะคะไปจนถึงหลักพันนะคะ ลำดับที่ 9 ค่ะคือโคโลคาเซียฟาโรค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นบอนหน้ากากฟาโรนะคะเป็นไม้ฟอกอากาศบอนยอดนิยมที่มาแรงบอนหนึ่งนะคะ มีลักษณะโดดเด่นที่ตัวใบค่ะ ส่วนราคานี่ค่ะก็คือตั้งแต่หลัก 2-3 พันขึ้นไปนะคะไปจนถึงหลักหมื่นหลักหลายหมื่นกันเลยล่ะค่ะ แรงมากเลยค่ะ ลำดับที่ 10 นะคะนั่นคือโคโลคาเซียแบล็กเมจิกค่ะ สำหรับเจ้าบอนดำแบล็กเมจิกนะคะเขาบอกว่าถ้าอยากให้โตไวนะคะสามารถใช้กับปุ๋ยบัวได้เลยนะคะหรือไม่สามารถเลี้ยงในกระถาง ได้นะคะต้นจะโตไม่มากหากปลูกในดินก็ต้อง โดนแดดบ้างนะคะ เพราะว่าบอนดำก็จะชอบแดดนิดหน่อยค่ะ พูดถึงราคานะคะส่งเป็นหน่อตัดใบทิ้งก็ราคาประมาณหลักสิบค่ะราคาเกือบร้อยนะคะ ส่วนโตขึ้นมาอีกนิดก็ราคาหลักร้อยต้นๆนะคะก็สามารถซื้อหากันได้ง่ายๆนะคะ ราคาเรียกว่าพอทนได้ค่ะ ลำดับที่ 11 นะคะนั่นคือโคโลคาเซีย มิดไนท์ค่ะ โคโลคาเซียมิดไนท์นะคะหรือแรนะคะเป็นบอนที่มีลายด่างเขียวดำนะคะสวยงามมากค่ะเป็นบอนตระกูลโคโลคาเซียที่หาตัวยากมากมีน้อยในท้องตลาดมากเลยนะคะแล้วก็กำลังจะเป็นที่ต้องการของนักสะสมด้วยค่ะราคานะคะเรียกว่าสูงมากราคาเหยียบหมื่นกันเลยล่ะค่ะ ลำดับที่ 12 นะคะคือโคโลคาเซียบลูฮาวายค่ะ ต้นบลูฮาวายนะคะจะมีลักษณะเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุ อยู่ได้ประมาณ 4-5 ปีนะคะลำต้นเป็นทรงพุ่มโปร่งนะคะมีความสูงลำต้นเมื่อโตเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ 30-90 เซนค่ะเป็นบอนที่ชอบน้ำมากๆนะคะแล้วก็ดูแลง่ายค่ะใบมีสีเขียวขนาดใหญ่แล้วก็มีเส้นสีน้ำเงินอมม่วงโดดเด่นมากค่ะ
หลักพันขึ้นไปนะคะ ไปจนถึง 3-4 พันเลยค่ะ
ค่ะก็ผ่านไปนะคะ12 โคโลคาเซียที่นิยมปลูกกันตอนนี้นะคะ ก็อาจจะยังมีเพิ่มเติมอีกบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าวันนี้นำเสนอแค่12ตัวกันก่อนนะคะก็อย่าลืมติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นไม้พันไม้กันนะคะตอนนี้ก็เรียงคิวยาวเหยียดกันนะคะสำหรับที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมที่เป็นคอต้นไม้กันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะอาจจะทักทายจะถามไถ่ราคาหรือว่าพูดคุยกันบ้างก็ ทักทายกันมาได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ